สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ นะวันนี้ป้าพามาดูไอ้นี่ ดอกน้ำมัน กำลังออกให้เหลืองหมดเลยแต่ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย ยังบานไม่หมดตูมก็มี เห็นไหมทุกคน โน้น เห็นไหม ยาวไปนู่นน่ะ พามาฟาร์ม ป้าอยู่นี่ พามาฟาร์มจ้ะ เดี๋ยว เลาะริมนี่ไปที่ สวยงาม เห็นไหม นี่ พามา ดงน้ำมัน นี่น้ำมันพืชเห็นไหมข้างขวดดอกนี่ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละเขาแหละ เหม็น <laughs> ไม่หอมมานะ นี่ วันนี้ได้ได้ไม้ยาวหน่อยมองได้เต็มตัวหน่อย นะ น้องก็อยู่ตรงนู้น มาลุย แฉะแฉะ ให้ดูอันนี้ ดอก สวย เต็มไปหมดตอนเนี้ยทั่วไปหมดแล้วไอ้ดอกเนี้ย เนี่ยทั่วไปหมดไปไหนก็เจอแต่ดอกนี้แหละ เล็ก กำลังร่วง เห็นไหมนะ นี่โบสถ์อยู่ข้างหลังนะ <laughs> มามาทุกคนมาเดินด้วยกันมาเดินด้วยกัน มีความสุข เนี่ยสดชื่นจังเลย น้องเดินถ่ายรูปอยู่นู่น บายบาย <laughs>
พาพามาเดินตรงนี้ไม่ใช่เหยียบตรง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้นี่ดอก เห็นไหมเนี่ยรั้วเนี่ยดอกไม้ทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันออกมาเยอะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูดงนู้น มีอีกดงหนึ่ง ป้าออกมาจากดงนู้นเออเมื่อกี้ป้าออกมาจากดงนู้นนะ นี่ นี่ก็จะมาเข้าดงนี้
เดินง่ายด้วยเห็นไหม
เมื่อเช้าย้อมผม ผมงอก นี่ อ่า เห็นไหมทุกคน นี่ พากัน เดินง่ายนะมันจะแฉะสิแฉะไหม
ระวังนะ
เดี๋ยวรถเธอสิเนี่ย
ไม่เป็นไรรถจอดอยู่นู่นไงไม่เอา
มันจะเปื้อน
ไม่เป็นไร
เนาะ
ระวังระวังก่อนจะขึ้นรถก็ เอาไปแตะๆกับต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันขึ้นไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่เพราะมันยังเล็กอยู่ไง แต่มันก็เยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะ
อืม
เยอะมากเลยแหละ
ไหนมาเข้ากล้องหน่อยสิเมื่อกี้อุตส่าห์พากให้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินหนีไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกทุกคน
เออ เห็นไหม เกลียดไปตรงนู้น เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ โอ้แฉะ จะเดินไปตรง มันแฉะนะ จะลองเดิน เดินไป เพื่อทุกคน <laughs> เพื่อทุกคนปีนี้ ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ไงถ้าต้นใหญ่นะอู้ เครื่องบินเครื่องบิน นี่นี่นี่ เดี๋ยวป้าจะนั่งมันจะได้เห็น ทุ่งเยอะๆเห็นไหม <laughs> นี่ เออเริ่มมีแดดนิดๆหนึ่งเดี๋ยวป้าแสหลุดจากตรงนี้ป้าก็จะไปนั่งดื่มกาแฟที่ผับสักหน่อย เนี่ย หาอะไรกินที่ ใหญ่ไหม อู้ มันยังมันแฉะนะฝนมันตก เดินไม่ค่อยดี แฉะ แล้วก็จะเป็นฟาร์มข้างหลัง มา เฟิร์นจริงๆไม่หนาวดี
อากาศก็ดีนะวัน
ใช่
ไม่ถือว่าหนาว
อากาศดีเดี๋ยวป้าจะไปถ่ายพุ่มนั้นแล้วก็ลากันตรงนั้น เท่าไหร่แล้วหกเดี๋ยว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 ให้ดูวิวอีกนิดนึง ตรงนี้ จะเป็นเชิร์ตเนี่ยข้างหลังป้าเนี่ย แต่เข้าไม่ได้เมื่อกี้ป้าน้องเขาขับรถไปตรงนั้นเขาปิด ปิดไม่ให้เข้า ไม่รู้ น่าจะให้เข้าไปชมสวยนะ นี่ หน้าเชิร์ต
วันนี้เหมือนไอเนี้ยผักเสี้ยนหรือเปล่า
เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราก็ มาลากันตรงต้นนี้กันละกันต้นขาวๆสวยๆนี่ปนสีเหลือง นี่ น้องแนนเข้าไหม มาโชว์หน้าหน่อยสิ นี่ คนเยอรมันก็มีนะอยู่ในนี้
สวัสดีค่ะทุกๆคน
ทุกคน เนี่ยน้องที่เขาพามา
อันนี้ก็คืออ่า
พากันไปทั่ว
ต้นไม้แหละแต่ว่าคือมันก็ดอกเนาะสีเขียวเอ่อสีขาวๆ
อ่า อืม
สวยดี
อืมสวย
มองไปทางไหนก็สวยอะทุกวันเนี้ย
เก็บกินได้ไหมเนี่ย
ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ข้างหลังก็เหลืองข้างหน้าก็ขาวเห็นไหม
<laughs>
สวย อ่าเท่านี้นะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนงั้นเดี๋ยวพลาดคลิปหน้า
อืม ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย
ตอนนี้ป้าเริ่มมีเริ่มมีคลิปใหม่ๆเพราะหน้าร้อนเนี่ยในในน้องนี่จะพาไป
<laughs>
ทุกที่ วันนี้ก็ขอบคุณเขาด้วยที่เขาพามา
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดี
เออ จ้ะสวัสดีจ้าบา
บา
ย
ย